ครับผมนะครับ มาเบิ่งม้ามหมักครับ ม้ามหมักสูตรของโอ พุทไธสงครับนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรปรับปรุงใหม่ครับ บ่เหม็นมือครับ นะครับ เป็นสูตรบ่เหม็นนะครับ สูตรปรับปรุงใหม่ นะครับ เข้มข้นครับ นะครับ ถ้าเป็นแล้วเนื้อ เนื้อม้ามนิ่มครับ นิ่มบ่เหม็นมือครับนะครับ ใช้ง่ายครับนะครับเมียบดา นะครับ ปลาใหญ่มักครับ ปลาใหญ่ชอบนะครับ นี่ครับ การันตีด้วยผลงานล่ะครับไปนั่งใส่บ่อายหมู่หรอกครับนะครับ แล้วก็บ่เหม็นมือกลับบ้านครับนะครับเมียบ่ด่านะครับ นี่ครับ นะครับสูตรใหม่ครับสูตรนี้สูตรปรับปรุงใหม่ครับไปลองเทสมาเรียบร้อยแล้วครับนะครับ บ่ต้องเหม็นมือครับ นี่ครับเนื้อเยื่อนะครับ นี่ครับเนื้อเยื่อนะครับ เหยื่อม้ามหมักนะครับสูตรปรับปรุงใหม่ครับของโอ พุทไธสงนะครับ นะครับเข้มข้นครับบ่เหม็นมือครับจับได้เลยครับนะครับ นี่ครับจับมาเสียบได้เลยครับแล้วเราก็เช็ดมือนะครับ มีผ้าเช็ดมือเช็ดธรรมดาเขาเนี่ยครับหรือจะล้างน้ำก็ได้ครับ นะครับจะบ่เหม็นติดมือนะครับ นะครับ นี่ครับใช้ง่ายครับเมียบ่ด่าครับสูตรนี้นะครับ หากินดีครับ นี่ครับ หลังจากเป็นแล้วนะครับเนื้อเยื่อก็จะเป็นแบบนี้แหละครับนิ่มนิ่มนะครับเนื้อจะนิ่มนะครับเยื่อจะนิ่ม เคี้ยวง่ายครับ นะครับหากินติดง่ายครับนะครับเนื้อบ่แข็งนะครับ เราจับได้เลยครับนะครับ บ่เหม็นครับบ่เหม็น นะครับบ่เหม็นติดมือนะครับล้างออกง่ายครับ แค่เช็ดมือก็ได้ครับนะครับ ล้างออกง่ายนะครับบ่ต้องย่านเหม็นนะครับบ่ต้องย่านเมียดานะครับ นี่ครับเบิ่งใกล้ๆนะครับ นี่ครับฝากไว้ครับฝากผลงานไว้ครับผู้ใดอยากได้ก็ ลองสั่งไปใช้เบิ่งพี่น้องนะครับการันตีผลงานครับ มีตัวเป็นกินครับผม